สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี Line แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน Line พิมพ์ @kwanfcb @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ด ฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนานะครับมาเจอกันในวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม 2564 ครับก็ติดตามอัปเดตข่าวสารของสโมสรเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีหลากหลายประเด็นมาฝากครับข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับเซคิโอกุนอาเกโรนะครับศูนย์หน้ามากประสบการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันเอาไว้ว่ามันเป็นเพียงแค่สื่อเจ้าเล็กๆรายงานข่าวแต่วันนี้เป็นสื่อใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับเริ่มจับเอากุนอาเกโรเนี่ยมาเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าแล้วว่าอาจจะมีดีลนี้เกิดขึ้นจริงในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับซึ่งมันก็ไปประกอบกับทางลาลิก้าเนี่ยเขามีการประกาศเพดานค่าเหนื่อยหรือว่าขีดจำกัดของแต่ละสโมสรในการสามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะภายในทีมได้เนี่ยอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่เป็นการบังคับให้บาร์ซ่าจำเป็นจะต้องขายนักเตะออกไปในตลาดซัมเมอร์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับเรื่องนี้มีความน่าสนใจเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการ ดำเนินการนะเปลี่ยนแปลงขุมกำลังของบาร์ซ่าพอสมควรนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมหรือว่านักเตะที่ฟอร์มไม่ดีเนี่ยอาจจะโดนปล่อยตัวหลังจากที่บาร์ซ่าได้ประธานสโมสรคนใหม่นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูทั้งหมดกันนะก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศเลยมี ยาธาตุจอมทองครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยแล้วก็ยาถ่าย1 2 3ขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันผลิตจากสมุนไพร 100% นะครับรวมไปถึงบริษัทรับทำความสะอาดแบบครบวงจรครับไวท์เมสแล้วก็ไวท์ไบรท์นะครับ2บริษัทนี้นะก็ออกแบบเกี่ยวกับการทำความสะอาดให้เหมาะสมต่อความต้องการของลูกค้าในราคาที่ใครๆเนี่ยก็สามารถใช้บริการทำความสะอาดได้นะครับแถมที่สำคัญความปลอดภัยครับแม่บ้านที่บริษัทนี้เนี่ยโอ้โหได้รับการคัดสรรมานะด้วยความชำนาญมีการตรวจประวัติอาชญากรรมทุกคนเพราะฉะนั้นแต่ละคนนี่ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับก็ให้บริการนะในท้องที่กรุงเทพมหานคร นครราชสีมาพัทยาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับค่าบริการแต่ละโซนเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ White Maze แล้วก็ White Bright นะเจ้าของบริษัทนี่ก็เป็นแฟนบาร์เซโลนาเหมือนกันนะครับ ใช้ชื่อชุดขาวแต่ว่าเป็นแฟนบาร์ซ่านะก็เปรียบเสมือนการให้บริการจากใจจริงนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียเนี่ยได้ส่วนลดพิเศษด้วยก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับอ่ะมาลุยข่าวของเรากันเลยนะครับเรื่องแรกก็คือเอาเรื่องนี้ก่อนคู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศครับฟุตบอลถ้วยโกปาเดลเรสเปนก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเจ้าเก่าหน้าเดิมครับนั่นก็คือแอตเลติกบิลเบาโอ้โหเมื่อคืนนี้นะครับก็เอาชนะเลบันเต้ได้เสมอกันในเวลา1-1ไปต่อเวลาพิเศษนะครับเป็นบิลเบาที่มายิงประตูชัยในนาทีที่112นะเจอกันอีกแล้วนะครับเท่ากับว่าในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอกับบิลเบาทั้งหมด4นัด แล้วเราก็อกหักมาในบอลถ้วยสเปนิชซูเปอร์คัพเพราะฉะนั้น เกมนี้พลาดไม่ได้นะครับจำเป็นจะต้องเอาคืนบิลเบานะก็วันที่ของรอบชิงโกปาเดเลนะครับคือ17เมษายนนะจะเตะที่สนามกลางในเซบียา17เมษายนบาร์ซ่ากับบิลเบานะครับซึ่งผลกระทบที่ได้รับมาจากในเกมที่บาร์ซ่าชนะเซบียาในรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็คือเคราดปิเก้อย่างที่เราทราบกันนะครับปิเก้เนี่ยฝืนลงเล่นจนจบ120นาทีทั้งที่มีอาการบาดเจ็บหัวเข่าเนี่ยตั้งแต่นาทีที่100กว่าๆนะครับซึ่ง เมื่อวานนี้สโมสรก็ยืนยันว่าปิเก้เนี่ย มีอาการหัวเข่ากำเริบนะก็คือเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็เพิ่ง สามารถฟื้นฟูกลับมาลงสนามได้ประมาณสัก3นัดเนี่ย เจ็บอีกแล้วนะครับเป็นส่วนเดิมเลยบริเวณหัวเข่าซึ่งครั้งนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องพักอย่างน้อย3สัปดาห์นะครับ3สัปดาห์นั่นเท่ากับว่าการแข่งขันในช่วงเดือนมีนาคมที่เหลืออยู่เนี่ยปีเก้แทบจะ ไม่ได้ลุ้น ลงช่วยบาร์ซ่าได้เลยนะครับมาดูตามโปรแกรม ก็จะประกอบไปด้วยเกมเจอโอซาซูน่า เกมพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะที่ปีเก้จะลงไม่ได้แต่ก็อย่างว่าโอกาสในการจะ พลิกนรกเนี่ยโอ้โหมันมีความยากกว่าเกมกับเซบีย่าแบบหลายเท่าตัวเลยนะครับเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยต้องบุกไปชนะถึง4ประตูต่อ0หรือ5ประตูต่อ1 6ประตูต่อ2จึงจะผ่านเข้ารอบต่อไปเกมกับอวยสกา นะครับแล้วก็เกมกับเรอัลโซเซดัดนัดที่ปิเก้มีลุ้นกลับมาช่วยทีมได้คือเกมวันที่ 4 เมษายนที่บาร์ซ่าจะเจอกับเรอัลบายาโดลิดนะครับก็ขอให้หายไวๆนะกลับมาแล้วพอปรับระบบมาเล่นกองหลัง 3 ให้ปิเก้ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลางเนี่ยผลงานของบาร์ซ่าก็ ดีขึ้น นะครับด้วยประสบการณ์ของตัวเขาแล้วพอมันมีเซนเตอร์ 3 คนเนี่ยปิเก้ก็ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งเยอะนะครับมันก็เลยตัดเรื่องของจุดอ่อนนะเกี่ยวกับความเร็วเกี่ยวกับ speed ของเขาออกไปใช้ประสบการณ์ใช้หน่วยก้านความสูงสรีระสูงใหญ่ของปิเก้เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่บาดเจ็บอีกแล้วนะก็ขอให้หายไวๆนะทีนี้ครับ เรื่องต่อมาเรามาดูเรื่องของเซคิโอกุนอาเกโรนะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นการรายงานจากสื่อใหญ่ของอังกฤษครับอย่าง The Times สื่อนี้มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับเป็น tier หนึ่งเลยนะสามารถรับฟังเอาไว้ได้เขาบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยมีแผนการจะดึงตัว เซคิโอ อาเกโรเนี่ยไปเล่นที่คัมป์นูนะครับโดยมีข้อแม้ว่าถ้าเกิด คนที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยเป็นโจลาปอต้า นะครับซึ่งถามว่าโอกาสที่โจลาปอต้าจะชนะเลือกตั้งมีไหมตอนนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นเต็งหนึ่งนะครับมีโอกาสสูงที่ลาปอต้าจะได้เข้ามานั่งดำรงตำแหน่งประธานสโมสร นะครับข่าวนี้เขารายงานรายละเอียดเอาไว้เขาบอกว่า มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้บาร์ซ่าเนี่ยมองไปที่ดีลของกุนอาเกโร่ 1คือหวังว่ากุนเนี่ยจะสามารถเข้ามาแล้วเป็นคนที่ช่วยในการตัดสินใจ เกี่ยวกับอนาคตของลิโอเนลเมสซี่นะครับให้เมสซี่เนี่ยเลือกที่จะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปเนื่องจากเขาก็มองว่ามีกุนอาเกโร่ซึ่งเป็นเพื่อนคนสนิทเป็นเพื่อนคนสำคัญในชีวิตของเมสซี่ 2ด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะครับผลกระทบที่ได้รับจากโควิด -19 การที่บาร์ซ่าจะไปลงทุนกับศูนย์หน้าในค่าตัวระดับ 60 70 80 100 ล้านยูโรเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก นะครับก็กุนอาเกโร่เนี่ยเซ็นฟรีแล้วที่สำคัญเนี่ยค่าเหนื่อยของกุนไม่ได้แพงด้วยนะครับจากที่รับอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยก็ประมาณ 200,000 กว่าๆนะต่อสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นนำปัจจัยหลายๆอย่างมาประกอบกัน The Times บอกว่าลาปอต้าเนี่ยเล็งเอาไว้ เป็นการเสริมตัวเลือกขุมกำลังในแนวรุกให้กับบาร์ซ่านะครับเสริมตัวประสบการณ์หลังจากที่ไอ้บอร์ดบริหารชุดเก่าเนี่ย มันตัดสินใจผิดพลาดในการปล่อยหลุยส์ซัวเรสออกไปจากทีมก็เลยอยากจะเอากุลเนี่ยเข้ามาทดแทนในสล็อตของซัวเรสนะครับเป็นศูนย์หน้านะที่เข้ามาเพิ่มตัวเลือกให้กับผู้จัดการทีมในการจัดทัพลงสู่สนาม นะอันเนี้ย พอ The Times รายงานเนี่ยมันทำให้ข่าวนี้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนตัวเนี่ยผมเคยแสดงความคิดเห็นไปแล้วเกี่ยวกับดีลนี้ผมมองว่าถ้าเกิดได้ฟรีแล้วค่าเหนื่อยมันไม่ได้แบบแพงโอเวอร์จนเกินไปเนี่ย เอากุลเข้ามาอ่ะมันก็เป็นประโยชน์นะครับเขาสามารถเข้ามาเกมแบบไหนแบบตื้อๆตันๆต้องการคนจบสกอร์จริงๆคนที่มีประสบการณ์เนี่ยอ่ะก็สามารถส่งกุลเนี่ยลงสนามไปได้นะครับอาจจะใช้งานกุลสัก ปีหนึ่งหรือ2ปีแล้วค่อยปล่อยเขาไปเพื่อไปหาศูนย์หน้าคนอื่นคือเอาเข้ามาใช้ในระยะสั้นนะครับเอาเข้ามาใช้ในแบบที่ว่า เพื่อ ระหว่างที่เราใช้กุลเนี่ยนะเราก็ เคลียร์เรื่องของปัญหาด้านการเงินนะครับเอาไว้ก่อนนะพอเคลียร์ปัญหาด้านการเงินเสร็จกุลหมดสัญญาอาจจะเซ็นสัญญา2ปีเราค่อยไปหาศูนย์หน้าระดับท็อปเข้ามาทดแทนในตอนนั้นก็เป็นไปได้ นะครับทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าลาปอต้าจะชนะการเลือกตั้งจริงๆหรือเปล่าวันอาทิตย์ที่7มีนาคมนี้นะครับการเลือกตั้งจะได้บทสรุปแล้วเขาจะลงคะแนนเสียงแล้วเขาก็จะนับคะแนนประกาศในวันเดียวกันเลย นะวันที่7เราจะทราบเกี่ยวกับดีลนี้ นะครับอ่ะทีนี้เรื่องต่อมาครับคนที่น่าจะเป็น first signing หรือว่าการเซ็นสัญญาดีลแรกของบาร์ซ่าในตลาดซัมเมอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นเนี่ยครับยังคงเป็นการเชื่อมโยงกับแมนซิตี้อยู่ก็คือเอริกกาเซียครับกองหลังวัย 20 ปีจากแมนซิตี้นะครับก็เมื่อวานนี้เนี่ย ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวชาวอิตาเลียนเขาไปให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการพอดแคสต์เขาบอกว่า ตอนนี้ ระหว่างบาร์ซ่ากับเอริกกาเซียเนี่ยทำการปิดดีลนะเกี่ยวกับข้อตกลงเนี่ยมันบรรลุข้อตกลง done deal เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นภาพจาก Instagram ของ 433 นะครับแล้วโรมาโน่เนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นเดียวกันเขาบอกว่า here we go soon นะก็คือเป็นคำติดปากของเขาคำว่า here we go นะ <coughs> จะ here we go เร็วๆนี้นะครับสำหรับดีลของเอริกกาเซียอันนี้ก็ยืนยันไปแล้วว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับกาเซียจะเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของบาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้า นะก็น่าจะเป็นดีลแรกที่เกิดขึ้นนั่นแหละประธานสโมสรแต่ละคนเนี่ยเขาโอเคกับดีลนี้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นลาปอต้าไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ไม่ว่าจะเป็นเฟซ่าใครก็ตามที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยยังไงบาร์ซ่าก็จะเซ็นสัญญากับกาเซียอยู่ดี นะครับอ่ะทีนี้มาดูเรื่องสำคัญอย่างที่เกริ่นเอาไว้เรื่องค่าเหนื่อย นะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยทางลาลีกาเขาประกาศ limit salary ครับก็คือขีดจำกัดในการจ่ายเงินค่าเหนื่อยของแต่ละสโมสรในลาลีกาสเปนหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะแต่ละทีมเนี่ยมีเงินขาเข้าหรือว่ามีเงินรายได้เนี่ยลดลง นะแตกต่างกันไปสโมสร แต่ละทีมเนี่ยก็สูญเสียรายได้ นะไปจำนวนที่ไม่เท่ากันนะครับทีนี้เขาก็ต้องเอามาคำนวณทีมที่เสียรายได้เยอะ คุณก็จะต้องลด limit การจ่ายเงินเดือนการจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะลงมาด้วยเพื่อให้รายได้ นะกับรายจ่ายเนี่ยมันสอดคล้องกันนะครับซึ่งบาร์เซโลนาเนี่ย มี limit ในการจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะ อยู่ที่347ล้านยูโรแต่ค่าเหนื่อยที่บาร์ซ่าจ่ายอยู่ณเวลาเนี้ยตัวเลขอยู่ที่382ล้านยูโรนั่นหมายความว่าในฤดูกาลหน้าบาร์ซ่าจำเป็นต้องลดค่าเหนื่อยลงมาจากเดิม35ล้านยูโรไม่ฉะนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นการผิดกฎ นะครับทางการเงินของลาลิกาสเปน ส่วนเรอัลมาดริดเนี่ย limit ค่าเหนื่อยใหม่ของเขาอยู่ที่420ล้านยูโรนะแต่ปัจจุบันนี้มาดริดจ่ายค่าเหนื่อยอยู่ที่468ล้านยูโรฉะนั้นมาดริดก็ต้องลดลงมาด้วย48ล้านยูโร นะครับแล้วก็ไล่เรียงกันไปเนี่ยแต่ละทีมมี limit การจ่ายค่าเหนื่อยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็มีตัวเลขระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับซึ่งในส่วนของบาร์ซ่าเนี่ย35ล้านยูโรเราจำเป็นจะต้องลดลงมาได้แล้วการที่จะลดค่าเหนื่อย นะต้องทำยังไงแน่นอนครับก็คือการปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกจากทีมเว็บไซต์ตีบูน่านะครับเขาทำการวิเคราะห์เอาไว้ว่านักเตะที่มีโอกาสจะโดนปล่อยตัว นะออกจากสโมสรทั้งปล่อยเพื่อนำเงินที่ขายได้เนี่ยมาเก็บหอมรอมริบเอาไว้เพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่หนึ่งในเป้าหมายที่บาร์ซ่าอยากจะได้มากที่สุดเนี่ยก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ศูนย์หน้าจากโบรุเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ2ก็คือการปล่อยเพื่อเคลียร์เพดานค่าเหนื่อยเพื่อให้มันสอดคล้องกับกฎของลาลิกาสเปนนะมีใครกันบ้างเว็บไซต์ติบูน่าวิเคราะห์เอาไว้5คนนะครับที่สามารถปล่อยออกไปได้ในตลาดซัมเมอร์1ครับฟิลิเป้คูตินโญ่นะติบูน่าบอกว่าดูจากสถานการณ์ต่างๆแล้วเนี่ยคูตี้น่าจะมีค่าตัวอยู่ที่50ล้าน นะครับเขาบอกว่าโหมันน่าโชคร้ายมากๆเลยนะที่คูตี้เนี่ย บาดเจ็บแล้วในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะกลับมาช่วยบาร์ซ่าได้เมื่อไหร่มีข่าวลือมาเหมือนกันว่าบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะขายคูตี้เพื่อนำเงินมาสมทบทุนในการคว้า ฮาแลนด์นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วหรือเปล่านะที่จะทำการปล่อยคูตี้เพราะว่าถ้าเกิดว่า เก็บคูตี้เอาไว้แล้วส่งคูตี้ลงสนามในหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยมันครบตาม option ที่เคยตกลงกับลิเวอร์พูลเอาไว้นะครับบาร์ซ่าจะต้องจ่าย add-on ให้กับลิเวอร์พูลเพิ่มเติมอีก5ล้านยูโร อันนี้คือคนแรกนะครับคนที่2ติบูน่าบอกว่าเกลมองลองเล่เนี่ยก็อยู่ใน list นักเตะที่มีโอกาสโดนปล่อยตัวเขาให้ ค่าตัวไว้ที่40ล้านยูโรโอ้ย สำหรับผมว่าแพงเกินไปนะลองเล่เนี่ยเอาถ้าจริงๆถ้าจะปล่อยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 ล้านยูโรอันนี้น่าจะขายได้อยู่ นะครับเขาก็บอกว่าการก้าวเข้ามาของเอริกกาเซียเนี่ยน่าจะไปกระทบต่อดีลของลองเล่โดยตรงเลยเพราะว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ย ผมคิดเอาไว้นะครับว่าคู่เซนเตอร์หลักๆของบาร์ซ่าอาจจะเป็นเอริกกาเซียยืนคู่กับโรนัลด์อาราโคลองเล่ก็อาจจะตกไปเป็นตัวเลือกลำดับที่3ลำดับที่4นะก็สามารถขายได้นะครับคนต่อมา คนที่3เซจี้โรเบโตนะครับค่าตัว25ล้านยูโรเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะ พูดยากเพราะว่าเซจี้โรเบโตเป็นเด็กปั้นจากศูนย์ฝึกลามาเซียแล้วก็โอกาสในการมองภาพว่าเขาจะไปเล่นให้กับทีมอื่นที่ไม่ใช่บาร์เซโลนาเนี่ยโอ้โหมันแทบจะมองไม่ออกเลยแต่คุณก็ต้องอย่าลืมว่าตอนนี้ โอกาสในการลงสนามของเซจี้โรเบโตมันก็ไม่แน่นอนแล้วหลังจากที่เขาเนี่ยกลับมาจากอาการบาดเจ็บนะเพราะว่าตอนนี้แบ็คขวาตัวหลักของบาร์ซ่าคือเซจินโยเดสแล้วเดสก็เองฟอร์มก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้งานเดส โรนัลด์คูมันเนี่ยก็เลือกเป็นออสการ์มินเกซ่าที่ลงไปเป็นแบ็คขวา แทนเดสนะครับมันก็เลยทำให้เซจี้เนี่ย ตำแหน่งเขาไม่ได้รับการการันตีแล้ว นะในบทบาทการเป็นแบ็คขวาหรือเราจะมองให้เซจี้เป็นกองกลางเนี่ยโหตอนนี้ก็กองกลางคือแทบจะขี่คอกันแล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะคนต่อมาคือ แซมอุมติตี้นะครับค่าตัวเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่10ล้านยูโร นะสถานะปัจจุบัน ในตัวเลือกตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยอุมติตี้ นะกลายเป็นตัวเลือกลำดับที่5เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็จะได้รับความสำคัญน้อยลงไปอีกถ้าเกิดว่ากาเซียเนี่ยย้ายเข้ามาร่วมทีม นะบาร์ซ่าสามารถปล่อยออกไปได้แม้ว่าอาจจะได้ค่าตัวกลับมานะน้อยแต่สำคัญสุดต้องอย่าลืมว่าค่าเหนื่อยของอุมติตี้ นะครับขออภัย ค่าเหนื่อยของอุมติตี้เพราะว่าตอนนี้ อุมติตี้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 350,000 ยูโรต่อสัปดาห์ ถ้าเกิดว่าปล่อยอุมติตี้ออกไปเนี่ยมันจะช่วยลด gap ค่าเหนื่อยให้กับบาร์ซ่าได้เยอะเลยนะครับแล้วก็คนสุดท้ายคือจูเนียร์ฟีโป้นะ ตีบูน่าบอกว่าในเวลาเนี้ยเราก็ต้องยอมรับแล้วว่าฟีโป้ไม่ได้อยู่ในระดับที่บาร์ซ่าต้องการนะครับการปล่อยเขาไปเนี่ยมันก็จะเป็นการปรับปรุงเรื่องของขุมกำลัง สามารถนำเงินมาใช้คนอื่นๆได้ตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยเขาบอกว่าตัวเลือกตอนนี้มีฮวนมิรันดานะครับที่บาร์ซ่าปล่อยยืมตัวไปหรืออเลฮันโด บาลเด้นะแบ็กซ้ายจากลามาเซียก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าเราทำการปล่อยฟีโป้ออกไปแล้วมีหลายสโมสรเนี่ยให้ความสนใจด้วยนะครับก็นี่คือบทวิเคราะห์จากทางตีบูน่าต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ report แต่เป็นบทวิเคราะห์นะครับถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าปล่อยนักเตะในกลุ่มนี้ ได้ตามราคาที่เขาวิเคราะห์เอาไว้เนี่ยต่ำๆเงินที่บาร์ซ่าจะได้กลับมาเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 80 ถึง 100 ล้านยูโรนะมันก็เพียงพอต่อการที่จะเอาไปซื้อนักเตะดีๆสักคนหนึ่งหรือว่าจะไปลงทุนในดีลของฮาแลนด์นะครับ ในขณะที่ออสการ์มินเกซ่าครับมีหลายคนสอบถามเข้ามาข่าวความเชื่อมโยงกับเรอัลเบติสจริงๆผมเขียนลงไปในเพจแล้วแต่ก็เอามานำเสนออีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ เบติสเนี่ยทำการติดต่อมาหาบาร์เซโลนาว่า พร้อมที่จะปล่อยมินเกซ่าหรือเปล่าเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยากจะได้ไปร่วมทีมนะหลังจากที่โชว์ฟอร์มน่าประทับใจกับบาร์ซ่านะครับแต่ว่าล่าสุด ฝ่ายบริหารของบาร์ซ่าที่ตอนนี้นำโดย ปราเนสผู้อำนวยการกีฬาทำการปฏิเสธไปแล้วนะครับแล้วก็สัญญาของมินเกซ่า จริงๆเนี่ยจะหมดในเดือนมิถุนายนนี้นะแต่ว่ามี option สามารถขยายเพิ่มเติมได้อีก2ปี นะแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยรอประธานสโมสรคนใหม่เข้ามาเพื่อจะหลดปากกานะครับขยายสัญญาฉบับใหม่กับมินเกซ่าดูแล้วฟอร์มแบบนี้บาร์ซ่าก็ไม่น่าจะทำการปล่อยออกจากทีม นะครับยังถือว่า หลายๆเกมเนี่ยเขาแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการแสดงให้เห็นถึง ความเก๋า นะครับคือคนที่แบบผมว่าเขากล้าเล่นเป็นแนวรับที่กล้าได้กล้าเสียนะอาจจะมี จุดบกพร่องที่ต้องปรับปรุงอยู่บ้างมันก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ต้องให้เวลานะครับดังนั้นเก็บเอาไว้ไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องปล่อยเลย นะแล้วก็อีกหนึ่งข่าว นะครับก็คือ อีไลส์โมลิบาครับกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปีวันนี้มีการเปิดเผยจาก Diario Sport นะครับสื่อของกาตาลันบอกว่า บาร์เซโลนาเนี่ยจะทำการ ดันโมริบาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการในฤดูกาลหน้านะครับ 2021 ถึง 2022 นะก็หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยถือว่าทำผลงานได้โอเคในระดับหนึ่งนะครับกับเด็กอายุ 18 ปีก็จะเดินตามรอยอันซูฟาติเดินตามรอย ริกกี้ปูชพวกนี้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ นะฤดูกาลนี้ได้ลงให้กับบาร์ซ่าชุดใหญ่ไปแล้ว 4 นัด ส่วนบาร์เซโลนาเบนะครับซีซั่นนี้โมริบาลงไป 10 นัดทำได้ 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ นะก็ ช่วยๆกันนะครับขึ้นมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะในการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่นะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้บาร์ซ่าหลายๆคนกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายสายเลือดต้องให้เวลากับน้องๆนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ เด็กๆที่มาจากลามาเซียเนี่ยเราก็ต้องอดทนกันด้วยนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขายังอายุกันน้อยอยู่เลย18 ปี 19 20 อย่างเงี้ย นะครับต้องให้เขาเสริมกระดูกแล้วเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยแต่ละคนจะก้าวขึ้นมาเป็นยอดนักเตะได้แน่นอน นะครับนี่คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียกันเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ